อ่ะกอดยายก่อนคิดถึงยายกอดยายอ่ะกอดยายโอ้ยอยากให้ยายกลับบ้านหนูคิดถึงยาย
หาทองเด้อลาเด้อ
โอ้ยดูกินข้าวติดเต็มปากเลย
บาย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 พี่
บายบายคุณยายครับ
เออไปแล้ว
ไปแล้วยายไปแล้วเอาตามยาย ยายไปแล้วลูกหนูก็วิ่งตามไม่ทันหรอกไปไหนนั่นเอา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  อีนางกลับมายายกลับบ้านเถอะลูก โอ้ย อีนางวิ่งตามไม่ทันหรอกโอ้ยเนาะ ให้ยายกลับบ้านซะ สวัสดีค่ะสวัสดียามเย็นนะคะพอดีว่าคุณยายกับคุณน้ามาหานะคะ มาจากเอ่อ ต่างจังหวัดนะคะมาหาเนาะ เนี่ยนะคะก็กำลังส่งคุณยายกลับบ้านนะคะน้องบอกพลอยอยากกลับบ้านกับยายด้วยเหรอ โอ้ยนางอยากกลับบ้านกับยายด้วยไม่อยากให้ยายกลับนะคะ พอดีคุณน้าแวะมาเล่นด้วยนะคะ กับหลานๆพาหลานๆมาหาแม่นิกมาหาเด็กอ้วน ตอนนี้คุณยายกำลังจะกลับแล้วอ่ะอ้วนไปช่วยยายยกของลูก โตเป็นสาวแล้วต้องช่วยยายยกของด้วยอ่ะ ยายให้หนูไว้ด้วยยาย อืมอยากไปกับยายนะคะนี่คุณแม่นะคะแม่ของแม่นิกเองนะคะพี่พี่ขา อ่ะอ่ะอ่ะบอกพลอยอยากไปด้วยบอกพลอย อ่ะยายยายบอกพลอยอยากไปด้วยยาย ให้บอกพลอยไปด้วย โอ้ยอยากไปส่งยายด้วยนะคะ หนูอยากไปด้วย โอ้ หนูจะขึ้นตรงไหนไหนอีนางจะขึ้นตรงไหน อ่า เว้นเว้นพื้นที่ไว้ให้น้องบ่อพลอยไปด้วยนะคะ อุ้ยไม่ได้หรอกน้องบ่อพลอยต้องนั่งข้างหน้าแคบ เพราะว่าเดี๋ยวน้องบ่อพลอยจะร้อนเดี๋ยวผิวจะดำนะคะนั่งหลังไม่ได้ ตัวเล็กๆนั่งข้างหน้าเลยนะคะ
อ่ะดูเรียกยายกลับบ้านเด้อ
อ่ายายกลับบ้านแล้วยายกลับบ้านแล้ว
เอาข้าวให้กินหน่อยละเอาเอาให้กินเลย
อ๋อ หนูหิวข้าวหนูหิวข้าว ที่ไหนได้แอบอืมคิดว่าจะอยากมาส่งยายที่ไหนได้เห็นข้าวอยู่ในรถนะคะข้าวอยู่ในรถ เออเฮ้ยกินข้าวติดเต็มปากเลยเป็นสาวเป็นนาง
ไปจอมพระไหมดุย
ดูค่ะ
นี่
เอออยากกินข้าวเขาหิวข้าวเนาะ ยายหุงข้าวมาให้ด้วยนะคะวันนี้ อ่าอ่ามีอีกไหมหิวข้าวจังเลยห
ข้าวเนี่ยิเอาละเอาให้กินเลยเป็นไรข้าวน่ะไม่ต้องเอากลับหรอก
วข้าวจังเลย อ่าอ่าหมดแล้วหมดแล้วข้าวยายหมดแล้ว
ข้าว ข้าวอ่ะดุยหิวข้าว
หิวข้าวหิวข้าวยาย มีข้าวอีกไหมโอ้มะม่วงมะม่วงสุกยายเลยโอ
นี่มามาส่งเขาแล้วมากินของเขาลูกนี่
้ย มาส่งยายหรือว่ามาแอบกินผลไม้ยายเนี่ยแล้วยายจะได้อะไรกลับบ้านล่ะ
ลูกตัว
โอ้
เอาให้กินเลยนี่
ปลาปลาลูกเดียวปลาปลาตอดมือลูก
โอ้ ปลาตอน
ให้เขากินเลย
ไม่อีกไหมมีอีกไหมอ๋อกินมะม่วงเลย
เดี๋ยวมาส่งยายมากินของยายไว้
เออมาส่งยายมากินของยายเนี่ย โอ้ย หลานสาวคนนี้ยังไงเนี่ยส่งยายด้วยกินของยายด้วย กินข้าวกับมะม่วงนะคะมะม่วงนี่ล้างแล้วนะคะก็เลยให้คุณแม่กลับบ้านพอดีว่าจะกิน
มีหนึ่งหมอ
แต่กินไม่หมดนะอยากไปอยากไปให้หนูไปด้วย ให้หนูไปด้วย อ่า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  น้องพลอยต้องนั่งข้างหน้าลูกอีนางเป็นสาวเป็นนางนั่งข้างหลังได้ยังไงแม่นิกไม่ยอมหรอก
นั่งหน้า
เออนั่งข้างหน้านั่งข้างหน้า นั่งข้างหน้ายังไง
หนามล้าง
โอ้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 อยากนั่งข้างหน้าหนูอยากนั่งข้างหน้าหนูไม่อยากนั่งข้างหลังแม่มันร้อน หนูอยากไปข้างหน้านะ อีนางจะขึ้นตรงไหนก่อนนะโอ้ เข้าไม่ได้
ครบได้ถึง
เข้าไม่ได้ โอ้ยหนอหนอลูกสาวแม่นิก
เนี่ยพอยายกลับบ้านเด้อดุย
ยายกลับบ้านแล้วยายกลับบ้านสนใจยายไหมนี่
บายก่อนบายบายคุณน้าก่อนลูกบายบายก่อนบายบายด้วย
เอาบายบายก่อน
bye bye ยายก่อนลูกเออ bye bye เออเออเออ
บายบายก่อน
เออ bye bye ยายอื
ยายกลับบ้านเด้อดุยเด้อ
มเออเออ
เดี๋ยววันหลังยายมาใหม่เด้อ
หอมแก้มยายก่อนลูก
หอมแก้มยายก่อน
หอมแก้มหน่อยหอม
หอมแก้มยายยังไง
หอมแก้มก่อนเลยพ่อสุน
หอมแก้มยายยังไงลูก
หอมแก้มยายก่อนหอมแก้มจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
จุ๊บก่อนจุ๊บยาย
เอ้ยหอมแก้มเอ้ย
น่ารักเว้ย
เฮ้ย
อ่ะกอดยายก่อน
ยาปกป้องเธอนะ
อ่ะพ่อให้กอดยายหน่อยอ่ะยายไปยืนทางนู้น
กอดยายก่อนเลยกอดยายก่อนรักโอ้ยเปื่อนแล้ว
อ่ะกอดยายก่อนคิดถึงยายกอดยายอ่ะกอดยายโอ้ยอยากให้ยายกลับบ้านหนูคิดถึงยาย
ออกเด้อลาเด้อ
โอ้ยดูกินข้าวติดเต็มปากเลย
บายบาย บาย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 พี่พี่ก่อนบายบาย
บ๊ายบาย
bye bye พี่ๆก่อนเออ
พี่ก่อนลูก
เอ๊ะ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 ไปจอมผ้าไหมดุยนี่
เออเออ
ไปหาหนุ่มจอมผ้าไหม
เออเฮ้ยหนอ อืมอยากไปกับยายสงสัยข้าวค่ะอยากกินข้าว
อู้สงสัยสงสัย
มีข้าวอีกไหมยาย เออเฮ้ย
ไอ้หนูไปกลับได้ละ
โอเคค่ะ
ตั้งใจเอาทำเอา
ไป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 ยายกลับแล้วยายกลับแล้ว น้องบ่อทอย โอ้ยมีข้าวไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรนั่น
โอ้
เฮ้ย พอแล้ว
ขโมยข้าวยายแล้วโอ้ย
อู้สงสัยข้าวเว้ย
หิวข้าวเขาได้กินข้าว
นั่นนั่น
เอาลงมา
หมดแล้ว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  ข้าวยายหมดแล้วลูกโอ้ยแล้วยายจะได้อะไรกินข้าวเนี่ย
พอแล้วลูกพอแล้ว
โอ้ โอ้ เอา รู้จักกำข้าวกินด้วยค่ะตอนนี้เอา
หม้อหนึ่งเลย
หม้อหนึ่งเลยจ้า
มาส่งเขาหรือมากินของเขาลูกเนี่ย
เบาๆมาส่งยายมาแอบกินของยายอีกทีนี้ โอ้ย
ไปพอแล
อิ่มแล้วอิ่ม้แล้ว
ว
เออเฮ้ยโอ
เฮ้ย้
ยโอ้ยโอ้ยหมดแล้วลูก
เลอะเทอะหมดแล้วลูกพอแล้ว
ไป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 โอ้ย
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วไปไปไปไหนดูข้าวหมดหรือยัง
หมดหม้อเลย
ข้าวหมดหม้อเลยจ้ะ ไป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 
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเลย
อ่ะ bye bye ยายก่อน
ไปขอน้ำด้วยแหละ
โอเคจ้า bye bye
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่ายายก่อนสวัสดีค่าก่อนสวัสดีค่ายายก่อน
ทุจ้ายายก่อน เออทุจ้าปุ๊บขอปั๊บเลย อันนี้ทำไมไม่นั่งข้างในคะมันร้อนไหม มีอีกไหมมีอีกไหมมีข้าวอีกไห้มยาย
พอแล ว
หนูหิวข้าว
เอออาจารย์ดูนะอาจารย์
โอ้ยหนอ
โอ้
ข้าวยายทำไมอร่อยแท้นี่ฮะ
ยายหนูหิวข้าว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอ้ยข้าวเหนียวมะม่วงด้วยสิ
โอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
ไปไปเปื้อนรถเปื้อนรถ
โอ้ยไปโทษเลยเพื่อนเลยไป
ไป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 โอ้ข้าวติดเต็มปากเลย
ครับครับแม่ครับสวัสดีครับน้านะสวัสดีครับ
bye bye ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
bye bye ครับ
จ้าจ้าเจ๋งเฮงเฮงรวยรวยนะ
ไปไป
ค่ะ
เจ๋ง
bye bye ค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยนะหนูเผาจ้า
ครับ
แล้วคาดปลอดภัยเฮงเฮงรวยรวย จ้า
พอดีหลานเมารถนะคะ
แม่กลับด้วยนะเดี๋ยวทำอะไรจ้า
โอเค bye bye ครับคุณยายครับ
ไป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 พอแล้วไปไปไปส่งยายขึ้นรถไป
จ้าจ้าจ้า
อ่ะ
ไปส่งนายขึ้นรถไป
ส่งยายขึ้นรถก่อน
เอ้ยไป
บอกคอยไปแล้วบอกคอยไปแล้ว
บอพลอยส่งน้องขึ้นรถเอ้ยส่งพี่ขึ้นรถจ้า อ่ะ เอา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 อีนางยังสงสัยแต่ข้าวอยู่นะคะ
อ๋อต้องไปนั่งก็ได้
โอ้ย อีนางข้าวยายหมดหม้อแล้วลูก
ไปข้าวยายอร่อยเดี๋ยววันหลังยายจะหุงมาใหม่เยอะ
ข้าวยายทำไมอร่อยจังเลยข้าวคุณยายเนี่ยหื
เออ
โอ้ยอ่ะไปครับ
ครับบ๊ายบายเด้อบายบาย
bye bye ก่อน
บายบาย บาย
เอ้ย
ครับ
กลับเด้อตาเด้อกลับเด้อ จ้าเดี๋ยวมือ ล้างมาใหม่
bye bye ครับ
บายบายบาย
เบิกมือ bye bye ยายก่อนโอ้โห
เรียนบายบายยังกับเพื่อนทุกบายบาย
พอดีรถใหญ่เกินไปนะคะไม่มีที่นั่งให้น้องบอทอยไปแล้ว bye bye คุณยายครับ
ไปแล้วเออไปแล้ว
ไปแล้วยายไปแล้วเอาตามยาย
ไปแล้ว
ยายไปแล้วลูกหนูวิ่งตามไม่ทันหรอกไปไหนนั่นเอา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  อีนางกลับมาลูกยายไปแล้วโอ้ยนอนอกลับมากลับมา
ไปไปแล้วลูกไปเยอะเยอะ
ปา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 กลับบ้านหาพี่บัวเร็วเร็วเร็วยายไปแล้วลูก ยายกลับบ้านเดี๋ยวยายมาหาใหม่ดูค่ะ
อันนี้นะมามา
ติดยาย กลับบ้านลูกโอ้ย
เยอะ โอ้ยไอ้
โอ
จอมยงจอม้ยงเพื่อนจอมยง
ย อีนางอย่าให้ยายกลับบ้านเถอะลูก
กินหน้ากี่เลย
โอ้ย
โอ้ยเยอะเยอะ
อีนางวิ่งตามไม่ทันหรอกโอ้ยเนาะ
เยอะเอาเอา
ให้ยายกลับบ้านซะ โอ้ย
ป้าป้ากลับบ้านเยอะลูก
ไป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 ให้ยายกลับบ้านนะให้ยายกลับบ้าน ดูค่ะ วิ่งหนีเลยอยากกลับบ้านกับยายไม่มี ยายไม่ให้ขึ้นรถนะคะไม่ยอม อยากขึ้นรถกลับบ้านกับยาย โอ้ อยู่ไหนแล้วล่ะ อีนางเยอะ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  โอ้ยไปไปไปยายกลับแล้วโยกไปไป โอ้ยนอพี่พี่ขา เออเฮ้ยไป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  ให้ยายกลับบ้านเดี๋ยววันหลังยายก็มาเล่นด้วยใหม่แล้ว โอ้ยนอ นี่แหละค่ะ ติดยายนะคะยายเพิ่งมาเอง ติดยายซะแล้วไม่อยากให้ยายกลับแล้ว โอ้ย ไปเลยมาอยู่กับพี่บัวเลยคนดื้อ ยายมาแล้วลืมพี่บัวเลยค่ะพี่ๆ โอ้ย ความน่ารักของน้องอ้วนนะคะฝาก เป็นกำลังใจให้น้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยเนาะ โอ้ย ร้อนมากๆเลยค่ะแดดแรงมากๆเลยตอนนี้ ทั้งร้อนแล้วก็ทั้งแดดเลยนะคะ อ่ะนี่ก็โครงการกันศาสตร์นะคะของน้องบ่อพลอยขี้ดื้อและพี่บัวขาวก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือแค่เสาหลักนะคะเสาหลักเนาะ เผื่อบางทีพี่บัวขาวตกมันมาเร็วในปีนี้นะคะก็เราก็ต้องเตรียมการเตรียมงานไว้ก่อนนะคะแล้วก็เตรียมกับพายุกับฝนกับอะไรทุกอย่างนะคะ ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะพี่ๆขาผลิตภัณฑ์ของน้องไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นกระเป๋าผ้าตลอดจนไปถึงเครื่องประดับนะคะก็มีมาบริการพี่ๆนะคะ ท่านใดอยากรับผลิตภัณฑ์ของน้องนะคะเพื่อสนับสนุนค่าอาหารเด็กๆเนาะก็ติดต่อแม่นิกได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านค่ะเด็กน้อยแก้มป่องกินข้าวติดเต็มปากเลย โอเคค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะบ๊ายบายครับ